เฟี้ยวเอาไว้เข้าจะเอาไงให้เข้าวะ
ไกลไปหน่อยตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้ง
ติด
ที่นะครับ
เขาไล่มาอีกแล้ว
เอ็กซ์
เฟี้ยวมันเตะไม่ได้เลยอะเตะแล้วไปนู่นเตลิดอะ
คือปะแง่มได้บนฟ้าลงกอง
ดักตีตรงคอสะพาน
เบอร์สองนี่ใครวะ เบอร์สองกับมันมีอีกคนหนึ่งอะ
เด็กเขาดึงมา
ไอ้เบอร์11นี่ก็ใครอ๋อไอโอม
แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีชื่อกันเลยวะ
กันอยู่นี่
ก็ปกติต้องมีชื่อมันไง
บอลไม่อยู่ เดี๋ยวเราเอาของไว้นี่แหละเพราะเดี๋ยวมันก็ต้องแข่งกันตรงนี้อีกสนามนึง ทุ่มไอ้แชมป์ทุ่มเหมือนแรงหมด เอ้ย เออ เออไปเลยลุย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเร็ว
มันก็ไม่ยอมไปหรอก เอ้ย มันผมรองทรงอะผมยาว
เอาไอ้อ้วนกูไปไหนวะไอ้อ้วนกูลงไปเนี่ย
เออ <laughs> มึนเลย
เออ
ถ้าอยู่มีโอกาสแล้วแต่บอลอยู่อะ โอกาสหลักเลย
ตามมันถ่ายไปนะไปดูละ
นะ
ไอ้กันโอ้เตะ ไปก็เตะ ห่วงก็อยู่นั่น
นี้ไม่ต้องเอาลง
เฮ้ยมาเลย
แชมป์ยิงเลยแชมป์ แชมป์ยิงเลย เดิน
ข้างล่างเป็นไงก็ตาย
เฮ้ย เออ เออ เก่งลูกเก่ง ไอ้แก้ว มาไอ้แก้ว มาไอ้แก้ว เออ
โอ้ย ซ้ำแน่เลย
โอ้ย ซ้ำ
ไอ้ข้าว เขาบอกว่า
ข้าว